หอบลูกกลับไทยเลี้ยงลำพัง หย่าขาดสามีตาน้ำข้าวหอบลูกกลับไทยเลี้ยงลำพัง เผยโฉม น้องจูเลียส ทายาท อุ๋ยมณีรัตน์ ประกาศข่าวดีจำใจปล่อยลูกห่างอก เป็นอดีตนางเอกดังยุค เก้าสิบ อดีตนางเอกชื่อดังที่ฝากฝีมือการแสดงทั้งหนังละคร และมิวสิกวิดีโอมากมาย แจ้งเกิดในวงการจากการเป็นพรีเซนเตอร์และถ่ายแบบโฆษณาสินค้า เริ่มเข้าวงการจากการถ่ายแบบโฆษณาและพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆ จนมาถึงการเล่นมิวสิกวิดีโอ และได้ถูกทาบทาม ให้มาเล่นละครเรื่อง ปีศาจในโรง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้เล่นคู่กับจอห์นนี่แอนโฟเน่จนโด่งดังโลดแล่นในวงการบันเทิงจนได้รับฉายามาช่าสอง และถึงแม้จะมีผลงานละครมากมายก็มีช่วงหนึ่งที่อุ๋ยมณีรัตน์ห่างหายไปจากหน้าจอ เพราะทำธุรกิจและบินไปเรียนต่อจนตัดสินใจมีครอบครัวข่าวที่แฟนๆ ได้ติดตามอีกครั้งจากอุ๋ยมณีรัตน์ คือการตัดสินใจแต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ ชีชีวิตครอบครัวจนถึง เจ็ด ปีจนมีลูกชาย น้องจูเลียส ก่อนจะเลิกรากันไป ปัจจุบันกลายเป็น single mom คนสวย สำหรับอุ๋ยมณีรัตน์วงศ์จิรศักดิ์ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกว่าเป็น single mom ที่คอยดูแลลูกชายน้องจูเลียสมาเป็นอย่างดี และในอินสตาแกรมส่วนตัวก็มักจะมีภาพโมเมนต์น่ารักระหว่างเจ้าตัวกับลูกชายให้แฟนๆ ได้ชมกันเรื่อยๆ ซึ่งนอกจากจะเห็นความสวยแป๊กของเธอแล้ว ยังได้เห็นภาพความน่ารักระหว่างแม่กับลูกชายอีกด้วย ล่าสุดอุ๋ยมณีรัตน์ลงภาพของตนเองกับลูกชายน้องจูเลียส ในโมเมนต์ที่ลูกเรียนจบ high school ซึ่งคุณแม่ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า Congratulations I hope life after graduation is filled with happiness for you สำหรับลูกชายของเธอชื่อ น้องจูเลียส ธนวินอัฟลิง อายุ สิบแปด ปีจบการศึกษาจากโรงเรียนอินเตอร์แห่งหนึ่ง และกำลังจะไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยในยุโรปกลางปีนี้ หลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดี พร้อมๆกับชมบอกว่าลูกชายของแม่อุ๋ยนั้นหล่อมาก จริงๆ หากเข้าวงการบันเทิงรับรองเป็นว่าที่พระเอกหน้าป้ายแดงแน่นอน